สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยครับคนเก่าคนใหม่นะครับที่มาเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปเช็คพลังงานรายเดือนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรครับในเดือนมีนาคม 2567 นี้นะครับทิศทางพลังงานจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามานะครับจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นนะครับในพลังงานของไพ่นี้บ้างนะครับก็ลองมาดูกัน ผมใช้วันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาเนี่ยวันที่อาจจะไม่ตรงกัน แต่คุณสามารถที่จะ ดูได้นะครับดูเป็นแนวทางเป็นการไกด์ไลน์ นะครับให้กับคุณผมเชื่อว่าพลังงานของไพ่เนี่ยจะดึงดูดคนที่แบบ ใช่เข้ามานะครับในคลิปเนาะแล้วก็ผมต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับก็ลองมาดูกันว่า ภาพรวมนะครับในเดือนมีนาคมนี้ของคุณ ชาวมังกรเป็นอย่างไรครับ ภาพรวมนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเดือนมีนาคม 2567 เราเดินทางกันมาถึงเดือนที่ 3 นะครับของปี 2567 เร็วมากๆชาวราศีมังกร Stand firm in the eye of storm นะครับ มี Eclipse in Scorpio Regeneration คือการเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนแปลงนะครับ มี Moon in Cancer ครับ Belonging a sensitive introspective phase ไพ่สองใบนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์นะ เกี่ยวกับเรื่องราวของจิตใจนะครับ เรื่องราวของโลกภายใน มันมีจุดเปลี่ยนสำหรับบางคน แต่ ชาวมังกรเนี่ยต้องบอกว่าชาวมังกรเป็นพลังงานของ ความแข็งแกร่งเป็นพลังงานของความอดทนแต่บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า อ่อนไหวทางอารมณ์นะครับ แล้วก็มี success after setback ครับ Eclipse in Sagittarius Growth ครับการเติบโต หมายเลข321633เดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมังกรครับ พลังงานทิศทางนะครับจะมีสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ Soulmate ครับ พลังงานของความรัก สำหรับชาวมังกรเนี่ยนะครับในหมายเลข 32 ครับ ในไพ่ ใบแรก มันบอกถึงอะไรได้บ้างนะครับบอกถึงอารมณ์ของคุณที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นบอกถึงคุณมี passion นะครับหรือมี ความกระตือรือร้นนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเพราะว่าอะไรครับ Eclipse เนี่ยมันคือ turning point มันคือไพ่ของจุดเปลี่ยนบางอย่าง ดังนั้นคุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นคุณกำลังทำงานการเรียนธุรกิจหรือตัวคุณเองอะครับให้ดีขึ้นไพ่ใบนี้อะครับมันกำลังบอกคุณว่าคุณ คือคนที่ จะประสบความสำเร็จหรือคนที่ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวคุณเองและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจักรวาลจะส่งมาให้คุณอะไรที่มันเป็นของคุณนะครับมันจะเข้ามาอย่างง่ายดายหรืออะไรที่มันเป็นของคุณจักรวาลจะส่งเข้ามาให้คุณนั่นเองนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า บางคนอาจจะเป็นการ เข้าสู่เส้นทางของการเดินทางนะครับเส้นทางของการท่องเที่ยวนะครับเส้นทางของการไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหรือ journey ต่างๆของตัวคุณก็ได้นะครับคุณนะครับอาจจะได้รับประสบการณ์ในทางจิตวิญญาณนะครับ ในโลกนี้ด้วยก็ได้เนาะ ดังนั้นคุณกำลังเรียนรู้ครับที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาวะ ต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันมีบททดสอบเข้ามาหาคุณแน่นอนนะครับแต่บททดสอบต่างๆหรือความยากลำบากต่างๆนั้นน่ะคุณสามารถที่จะเอาชนะไปได้ Believe in yourself ครับคือ message นะครับขอให้คุณเชื่อครับว่าเมื่อคุณมีความเชื่อบางอย่างในเส้นทางของคุณแล้วคุณมีความเขาเรียกว่ามีความภาคเพียรพยายามนะครับ มีทักษะมี skill นะครับหรือฝึกฝน ในองค์ความรู้ในงานหรืออะไรต่างๆก็ตามมันไม่มีอะไรที่จะมาโค่นล้มคุณได้ครับชาวมังกรดังนั้นคุณแค่ต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังบอกกับคุณด้วยก็ได้ว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์คุณกำลังดึงดูด ความรัก ความสัมพันธ์นะครับที่ดีเข้ามาหาตัวคุณด้วยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าในหมายเลข33เนี่ยจิตารัตน์ครับคือพลังงานของราศีธนูเนี่ยกำลังบอกกับคุณครับว่ามันคือการเติบโต งานของคุณธุรกิจของคุณหรืออะไรบางอย่างจะเติบโตคุณได้ไพ่ turning point นะครับ2ใบ คือไพ่จุดเปลี่ยน มันอาจจะมีการกลับมาปรับเปลี่ยน กระบวนการการทำงาน กระบวนการเรียน กระบวนการทำธุรกิจบางอย่างของคุณก็ได้ แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วครับ ชาวมังกร คุณอาจจะเคยผิดพลาดมาที่ผ่านมา แต่คุณรู้แล้วว่าคุณพลาดตรงไหน คุณตื่นรู้แล้วครับ แล้วคุณก็จะปรับเปลี่ยนตรงนั้นนั่นเองนะครับ มันมีสัญญาณของ ความสดใหม่ ความเฟส ความยิ่งใหญ่นะครับ หรือ เขาเรียกว่า การท่องเที่ยว การเรียนรู้ เข้ามาหาคุณ นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะไปท่องเที่ยวไปเดินทางหรือไปเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆ ที่ทำให้คุณมีประสบการณ์และเติบโตในมุมมองหรือในโลกทัศน์ใหม่ๆ ด้วยก็ได้นะครับ หรือ คุณจะเติบโตจากบททดสอบ มันมีคำว่าการเติบโตในไพ่สำหรับชาวมังกรผมเชื่อว่า คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ประสบการณ์ที่ดีเพื่อนที่ดีนะครับ หรือ คุณจะเข้าถึงศักยภาพบางอย่างของตัวคุณก็ได้ที่ซ่อนอยู่ หรือการเอาชนะความกลัวนะครับในตัวเอง ก็ได้ คือคุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วคุณอาจจะมีความกังวล คุณอาจจะมีความกลัวแต่คุณอาจจะ รู้สึกว่าคุณทำมันได้ก็ได้ และไพ่ใบนี้คือสัญญาณที่ดีมากๆครับว่าชีวิตคุณกำลังก้าวไปสู่เฟสใหม่ เส้นทางของความเจริญ เส้นทางของสถานการณ์ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หรือคุณกำลังสร้างงานสร้างโปรเจกต์หรือมีไอเดียอะไรต่างๆ ที่อยากจะ ปรับเปลี่ยนบ้านนะครับ หรือคุณอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าต่อเติมบ้านใหม่ DIY บ้านใหม่ หรือ สร้างบ้านใหม่ หรือตกแต่งบ้านใหม่อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ มันรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยนำทางคุณนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เราลองมาดูกันเพิ่มเติมในไพ่ทาโร่ครับว่าชาวธนูครับ ชาวมังกร ในเดือนมีนาคมนี้ครับ ราศีมังกรในเดือนมีนาคมครับ Queen of Wands ครับนี่เลย มันไม่มีอะไรมาทำคุณได้ มันไม่มีอะไรมาหยุด เสน่ห์ในตัวคุณ มาหยุดความสำเร็จในตัวคุณ หรือมาหยุดชื่อเสียงของคุณได้ครับ มันเหมือนเป็นว่าคุณมีชื่อเสียง ในสายอาชีพในสายการงานที่คุณทำ แล้วก็ Ten of Swords เนี่ยครับ จริงๆแล้ว Ten of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่สำหรับผมนะ ผมไม่ได้มองเป็นไพ่ร้ายอะไรเลย Ten of Swords สำหรับผมมันคือ เราแค่ต้องปรับเปลี่ยนบางอย่าง คือเราอยากจะมีอะไรที่ดีขึ้น เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากจะมีคุณภาพที่ดีขึ้น เราอยากจะมีดวงที่ดีขึ้น เราแค่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ อย่างที่บอกว่าคุณมีไพ่ turning point ไพ่ turning point คือจุดเปลี่ยน ดังนั้น Ten of Swords เนี่ยคือบางอย่างที่คุณเคยทำผิดพลาดมา แล้วคุณกำลังเปลี่ยนตัวเอง หรือมันคือกระบวนการของการที่คุณแบบเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณก็ได้ครับว่าคุณต้องปรับคุณต้องเปลี่ยน หรือถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ของความเครียด คิดมาก กังวล กลัว แพนิค หรืออะไรก็ตาม มันก็แค่ต้องปรับพลังงานหรือสวิตช์พลังงานนะครับ คือบางคนชาวมังกรเนี่ยเป็นคนที่เครียดจริงจังกับชีวิตมากๆ ดังนั้นเนี่ย ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย คุณแค่ไม่ต้องไปต่อต้านมันนะครับ หรือคุณแค่ปล่อยให้กระบวนการต่างๆเกิดขึ้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าอะไรที่มันใช่สำหรับคุณอ่ะ มันจะง่ายมากที่มันจะเข้ามาหาคุณ แต่อะไรที่มันไม่ใช่แล้วคุณอยากจะให้มัน เป็นอย่างที่มันอยากจะเป็น มันจะยากมากๆครับ Ace of Cups มีข่าวดีแน่นอนนะครับ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงาน ในเรื่องราวของธุรกิจกิจการของคุณ บางคนในเดือนนี้นะครับ อาจจะมีข่าวดีสัญญาณข่าวดีในเรื่องราวของเงิน หรือเอาเงินไปต่อเติมไปซื้อของนะครับ หรือไปท่องเที่ยวใช้เงิน คือมีเงินให้คุณได้ใช้ มีเงินให้คุณได้เปย์ตัวเอง หรือนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของโปรเจกต์ที่คุณทำงานนะครับ หรือ งานรูปแบบไหนก็ตามที่คุณทำ มันสร้างเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณ หรือมันสร้างเงินที่ มากให้กับคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานประเภทไหนด้วยนะครับ Five of Cups ครับFive of Cups คือการ เห็น หรือรู้สึกถึงสิ่งดีๆนะครับ ในปัจจุบันแล้วก็การพาตัวเองออกมาจาก สถานการณ์แย่ๆ ผมรู้สึกว่าพลังงานของ Ten of Swords กับ Five of Cups เนี่ยมันพูดถึงพลังงานของความรัก ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์การงานหรือความสัมพันธ์ที่ มันทุกข์ใจอ่ะ คุณอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือคุณอยู่ในจุดที่ ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้แล้ว คุณอาจจะต้องเลือกครับ เพราะว่าโซเมตมาเนี่ยมันแปลได้ว่า คุณ จะเจอคู่ที่ดีกว่า ให้คุณลองเช็คดูนะครับ ถ้า ความสัมพันธ์ของคุณ คุณมีความทุกข์มากกว่า มันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวคุณ พาตัวเองออกมาสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือปล่อยวางคนในอดีต เพราะว่ามันเหมือนมีพลังงานของความรักหรือคนเนี่ย ที่จะเข้ามา จักรวาลส่งมาให้คุณแล้วครับ จ่อมาให้คุณแล้วนะครับ แต่คุณยังไม่ทิ้งพลังงานของคนเก่าครับ คุณยังอยากให้คนเก่าๆที่ทำให้คุณเป็นทุกข์หรืออะไรต่างๆเหล่านั้นกลับมาอยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นสัญญาณของงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ แต่บางคนอาจจะแบบ ยังไม่ปล่อยอดีตอ่ะ คืออาจจะยังยึดติดกับ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานในอดีตอยู่อะครับ ที่คุณเคยรู้สึกว่า เสียดายอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นอย่างที่ ผมจะบอกเลยคือ คุณอย่าใช้ชีวิตโดยแบบที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยมานั่งย้อนหลังแล้วแบบทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นทำไมฉันไม่ทำแบบนี้รู้งี้ฉันน่าจะทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตในปัจจุบันจริงๆ คุณจะไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยครับ คือคุณจะย้อนไปแล้วรู้สึกว่า ฉันใช้ชีวิตได้ดี ฉันใช้ชีวิตได้คุ้มแล้วอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นมันเหมือนมีความเสียดายสำหรับบางคนอยู่ หรือไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่า ใช้ชีวิต ให้เต็มที่ Ace of Cup 8 ถ้วย สำหรับชาวมังกรบางคน Ace of Cup มันคือการพาตัวเองออกมาจากพลังงานลบๆ การเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม Ace of Cup คือการที่แบบเฮ้ยฉันจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ ฉันจะไม่จมอยู่กับ อะไรเดิมๆที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่าคุณจะเรียนรู้จากการเติบโตแน่นอน ตอนนี้สำหรับบางคนชาวมังกรถ้าคุณอยู่ในพลังงานที่ เขาเรียกว่า ยัง คุณพัฒนาจิตวิญญาณแหละ แต่ยังมี บางขั้นตอนหรือยังมีบางอารมณ์อะที่คุณรู้สึกว่า ความคิดของคุณที่มันเป็นด้านลบนำคุณ อารมณ์ความทุกข์มันนำคุณ คุณจะเรียนรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าความโดดเด่นของคุณเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการงาน งานโดดเด่น ชื่อเสียง ความสำเร็จ หรืออาจจะพูดถึงคุณจะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น มันก็มาพร้อมกับเงินนะครับ หรือรายได้หรือ connection อะไรต่างๆ เหล่านี้ที่มากขึ้นสำหรับคุณด้วยครับ ในเดือนนี้อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องราวของการทำงานทำธุรกิจมากกว่า แล้วก็มาสำรวจ สภาวะอารมณ์ของตัวคุณ นะครับ ถ้ามันมีพลังงานลบ แน่นอนว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานที่ดีขึ้น นั่นเอง ไพ่ Soulmate เนี่ย ผมรู้สึกว่าไพ่ Soulmate มา มันกำลังบอกกับคุณว่าคุณต้องรัก ใช้พลังงานของความรัก ใช้พลังงานของความเมตตานะครับ ใช้พลังงานของความเชื่อหรือการรักตัวเองให้มากขึ้น หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่า Five of Cups เนี่ยกับ Ten of Swords นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองหรือ self love ในตัวเองมากพอ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณ ไม่มีคุณค่า แต่จริงๆแล้วชาวมังกรชีวิตคุณมีคุณค่าครับ คุณมีคุณค่ามากกว่านั้น คุณมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ ในเดือนนี้อาจจะมีข่าวดีสำหรับบางคนเกี่ยวกับงานการเติบโตในตำแหน่งนะครับ ก็ได้ หรือคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงอยู่แล้วก็อาจจะต้องแบบ ใช้ แรงบันดาลใจใช้แรงจูงใจใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆมากขึ้น ชาวมังกรในเดือนมีนาคมนี้ครับ จะมีสิ่งดีๆใดเข้ามาบ้าง อำนาจครับ Lordship เนี่ยคือพลังของผู้นำพลังงานของอำนาจต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยที่มาเจอคลิปนี้นะครับคุณมีพลังงานของผู้นำในตัวเอง The Emperor นะครับ King of Wands Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยพลังงานของอำนาจพลังของคนที่จะ ลุยในเป้าหมายเพราะว่ามังกรเป็นพลังงานของธาตุดินนะครับที่ บอกถึงลุยทำไม่ย่อท้อ มีพลังงานของการปกครองนะครับหรือในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการมีวินัยก็ได้ ในเดือนมีนาอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะครับที่คุณต้องตัดสินใจเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆก็ได้หรือมีแนวโน้มของการเป็นผู้นำในการวางแผนการในการกำหนดกลยุทธ์ต่างๆหรือการวางแผนเป้าหมายชีวิตของคุณในระยะยาวก็ได้ครับในเรื่องเงินก็อาจจะมีเงินลงทุนนะครับมีเงินลงทุนเงินก้อนใหญ่มาให้คุณลงทุนหรือคุณเอาเงินไปลงทุนนะครับแล้วมันผลิดอกออกผลก็ได้แต่การลงทุนของคุณตรงนี้ ต้องใช้คำว่ามีวินัยแล้วก็มีความเด็ดขาดในตัวเอง เด็ดขาดในอะไรเด็ดขาดในการบริหารจัดการนะครับก็ได้ ดูเป็นพลังงานของอำนาจดูเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่า คนที่คุม นะครับคุมชีวิต control ชีวิตนะครับ แล้วก็มีครรลองคองธรรม ไพ่ครรลองคองธรรม4กับ5มานะครับไพ่ติดกันเลย ครรลองคองธรรมตรงนี้อาจจะเป็น Hierophant นะครับก็คือต้องบอกว่า บริษัทของคุณหรืองานของคุณเนี่ยมันก็ไปต่อได้เรื่อยๆตามขั้นตอนที่คุณได้หวังไว้นะหรือตามแบบแผนที่คุณได้วางไว้หรือนะครับ ในเรื่องของการเงินอาจจะพูดถึงการออม อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบทางการออมหรือถ้าคุณมีปัญหา เรื่องเงินนะครับหรือต้องการที่ปรึกษาทางการเงินคุณก็อาจจะขอคำปรึกษาจากคนที่มีประสบการณ์ก็ได้ในไพ่เนี่ยต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณอาจจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ ที่คุณสามารถขอคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากเขาได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ ลองมาดูเพิ่มเติมนะครับว่า มีอะไรอีกบ้างไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณ เดือนมีนาครับชาวมังกร จริงๆแล้วสำหรับคุณเนี่ยในไพ่ตั้งแต่ไพ่ Oracle ที่ขึ้นมามันคือแบบเหมือนเปลี่ยนบางอย่างแล้วมันดีขึ้นสำหรับคุณครับ Confident ครับ มั่นใจในตัวเองครับ มั่นใจในศักยภาพ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังกังวลหรือกลัวอะไรอยู่ แต่ถ้า คุณกลัวในเป้าหมายที่มันเป็นความฝันของคุณ มันดีนะครับที่จะกลัว เพราะว่า มันทำให้คุณแบบมีสติ มันทำให้คุณแบบ แข็งแกร่งขึ้นบางครั้งอ่ะ ความกลัวทำให้เรา เก่งขึ้น ความกลัวทำให้เรารู้ว่าเรายังต้องปรับปรุงตรงไหน ความกลัวทำให้เรารู้ว่าเรายังอ่อนแอตรงไหน นะครับ แต่ ไพ่ confidence มา มันบอกถึงว่าคุณนะครับ ต้องกล้าที่จะโบยบิน ตามเส้นทางของตัวคุณ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวมังกรครับในเดือนมีนาคมนี้เพื่อเสริมพลังงานให้กับคุณ เดือนนี้ครับระวังในเรื่องราวของอารมณ์เนาะ มี prioritize ครับ จัดลำดับความสำคัญเนี่ยครับทำตาราง ครับ มีตารางนะครับ หรือ to do list ที่คุณต้องทำ มันคือการฝึกวินัยด้วย The quality of your life is determined by how you spend your time. Make sure your schedule reflects the life you want ครับ ก็เขียนไปครับว่า ในวันนี้คุณจะทำอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง แบ่งแยกออกไป ออกกำลังกาย ทำงานพบปะเพื่อนฝูงนะครับ หรือมีนัดหรืออะไรต่างๆ หรืออีกอย่างหนึ่งหาเวลาไปเที่ยวก็ได้ จัดสรรเวลาไปเที่ยวบ้างอะไรแบบนี้สำหรับชาวมังกร คือ ทำให้กิจกรรมหรือชีวิตของคุณมีความหลากหลาย หรือมีแอดเขาเรียกว่า แอดกิจกรรมเข้าไปในเวลาของคุณ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลานะครับ ไม่ใช่ครับ มันคือข้ออ้าง คุณต้องจัดการมันครับ คุณอาจจะตื่นเช้ามากขึ้น มานั่งสมาธิ10นาที อ่านหนังสือก่อน เป็นการเริ่มต้นวันที่ดี ก่อนนอนคุณก็อาจจะนั่งสมาธินะครับ ในระหว่างวัน คุณก็ใส่กิจกรรมใหม่ๆลงไปที่คุณไม่เคยทำครับ บางทีมันอาจจะเป็นรูทีนชีวิตที่คุณรู้สึกเบื่อ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเดิมๆ ดังนั้นคุณต้องหา activity อะครับที่มันแบบ ใส่เข้าไปเพิ่มเติมในแต่ละวันของคุณ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เหมือนไพ่กำลังแนะนำให้กับคุณครับในการวางแผนตารางชีวิตของคุณในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละวันคุณจะทำอะไรบ้าง อะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วในการทำแบบ to do list อะครับหรือการทำ planner แบบเนี้ย มันคือการฝึกวินัยในตัวเราครับ แล้วก็มันทำให้เรารู้เป้าหมายในแต่ละวันด้วยว่าเราต้องทำอะไร เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละวันนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติมครับสำหรับชาวมังกร I am a source of creativity การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ Inspiring others is effortless when you are tapped into your own gift. You possess an unlimited network of creative energy and the ability to create new ideas and solutions. Allow those thoughts that enter your mind to flow freely, becoming tangible object or goals ครับ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การใช้เขาเรียกว่าปัญญาญาณของตัวคุณ การใช้คือไม่ใช้แค่ตรรกะเหตุและผลอะแต่ใช้ mindset หรือ creative abundance ก็คือความคิดที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับเข้ามา ผมต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ย ถ้าคุณแบบปลดล็อกพลังงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ คุณจะ connect นะครับกับพลังงานของ energy ที่มันสร้างสรรค์ไอเดียครับ ที่มันพาคุณไปสู่ อิสรภาพ ทางความคิดอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับ หรือพาตัวคุณไปสู่เป้าหมายต่างๆ ได้ดังนั้นชาวมังกรนะครับ มันคือการ เขาเรียกว่าให้ตัวคุณไปอยู่ในพื้นที่ของความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น วาดรูป ร้องเพลง แต่งเพลงทำกิจกรรมที่มันได้ที่คุณได้อยู่กับตัวเองแล้วเราได้ใช้ความคิดที่มันสร้างสรรค์ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวมังกรครับ ขอบคุณครับ